มา test นะครับ ตัวนี้ของใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ อ่า เอานี้ออกก่อน อืม ขัดอะไรไว้วะเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ ขัดไอ้นี่ไว้ อ่า เรามา test แผ่นนะครับ เหมือนจะเสียงดีเลย ป๊าบ อ่า อ่า สิบสามแผ่น สิบสาม track อ่า ไป
突き抜けるほど晴れた日。
เร่งเสียงเบาเสียงได้นะครับ นี่เบาเสียงนะครับ
何度も何度も
อ่า ใช้งานได้ปกตินะครับ
確かめるように。
อ่า แล้วเดี๋ยวมาดู เอฟ เอ็ม อันนี้ก็เป็นพวก เอฟ เอ็ม แปดสิบนะครับ
ไม่จนไม่เจ็บ เจ็บที่จริงปลอดหนี้ปลอดสินปลอดโรคปลอดภัยไม่ว่าอยู่
มันมีสายอากาศข้างอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ไป test ดูเอาเองนะครับ ตั้งเวลาก็ไปเล่นกันเอาเองนะครับ อ่า ใช้งานได้ปกตินะครับ